เปิดได้หมู่สิลงเปิดคือกันเนาะ
สบายดี
สบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายดี
ปัดเติมมื้อนี้คือ
จังใดก็ฝากช่องพ่อน้องแฝดน้อยหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ
ภาคแล้วว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้
ฝากช่องบ่าววัด
โดย
Channel คือกันพี่น้อง
โดย
เจ้าของช่องยังบ่ได้บอกซ้ำว่ามากับเบาหลีนี่พี่น้อง
บ่บ่จังใดก็ให้กำลังใจที่ช่องเล็กช่องน้อยของพวกเฮาแน่เนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นบอสได้นี่ความบอสนี่หมายความว่าเป็นหัวหน้าได้นี่เป็นหัวหน้า
บอส มันมันบ่แม่นอย่างชั้นนะ
เอ็มร้อยบ่มื้อนี้เอ็มร้อยบ่หัวหน้ามื้อนี้
มันบ่แม่นอย่างชั้นว่าโอ้มันเป็นชื่อซื่อๆแบบว่าชื่อที่
อ๋อ
อ๋อ
เอิ้นกันมาตั้งแต่พระบุญพระบุรุษ
บุญพาบุรุษ
อ๋อ แต่กี้นี่แล้วเบาหลีถ้าใครอยากฮู้ชื่อแท้ของบ่าวบอสแต่กี้เด้อพี่น้องทักมาถามเบาหลีได้หรือว่าคอมเมนต์ได้
มันมัน เด้อ
ชื่อตลกหลีตะกี้
อ๋อ
อ่ะโอเคไปพบไปพ้อกับน้องรจนาเลยเนาะไป
โดยโดยปะ
โดยพี่น้อง
ก็ได้ซื้อมาตามที่จุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นมอบมาแล้ว
อ๋อเพิ่นให้ชื่อศาสตร์บ่
เพิ่นให้ซื้อชาติแต่ว่างบก็คือว่าละเนาะหมายว่างบที่เพิ่นมอบให้ซื้อชาติน่ะมื้อนั้นน่ะเฮาได้ซื้อเกิบซื้อมีไปยายน้องๆเพิ่นแล้วหั้นนะแต่มานี่ก็อันนี้ก็
อ๋อ เจ้าใช้เกินงบแล้วก็ต้องจกอันคืน
แม่น จบที่เอ่อจบทุนที่เพิ่นให้มาน่ะ
อ่า
อันนั้นเพิ่นให้ใช้น้ำมันใช้อันซื้อ
อ๋อก็เลยจกชื่อหมดเลย
เออ โดยจกชื่อหมดเลยบัดนี้
อ๋
กินแล้วล้างมือ
บาดนี้
อ
เด้อล่ะเด้อ
เพราะว่าเพิ่นได้บอกมาเด้เฮาเฮาก็ทำบุญเฮาก็อยากได้บุญเนาะ
โดยโดย โดย แม่นแม่น
โดย มื้อนั้นน่ะเฮาเฮ็ดกันแบบว่าเฮ็ดนอกระบบนะบ่ให้แบบว่าบ่ได้ช่วยชาติเอาเงินไปซื้ออันอื่นนะ
อ๋อไม่มีชื่ออื่นว่าซั่นซะ
โดยก็ขอโทษนำพ่อใหญ่หลายๆเนาะพ่อแซมหลายๆที่บ่ได้อัน
เรื่องเราเนาะ โดย
ทำทำความหั้นนะโดย
ผิดพลาดประการใดก็ได้เนาะ
โดยอ่ะ
อ่า
สบายดีตามแล้วนะ
ประมาณนี้
โดย
ได้ชาติมาแล้วบ่ปูชาติเลยบ่หรือว่านั่งเลย
สถานนี้
บ่ปูว่าปูก็ได้แล้วยากลูกแล้วแล้วจังปู
ปลูกก็ยาก แม่น
ชาติใหญ่เด้
มารอบหน้าคือเห็นสิสิเห็นเลาปูอยู่ดอก
รุ่นได้กู้ไว้นำเด้ในเฮือนหลังนี่มันชาติใหญ่กว่าเฮือนเด้
อ๋อ
อืม
ล้างมือพุ่นไว้
อ่ะ
สาดใหญ่สี่คูณสี่
อืม หนักเบอร์นึงล่ะ
เข้าเรื่องเลยพ่อแพทย์เรียนถามเกี่ยวกับมุ้งเฮือนเราเลย
โอ้
เป็นจังได๋เอ่ยอันที่ว่าซื้อทางกะสีมาให้แล้วนะมุ้งไปฮอดทางใดแล้ว
แม่น
หมูห่อนเฮือนครัวนี่ล่ะผู้เดียวเฮ็ด
หาที่เฮ็ดแปลงเรือนครัว
ผู้เดียวเฮ็ดว่าซั่นซะ
เอาเป็นยากลูกน้อยแน่ช่างแน่
โอ้ก็พอได้ยื่นให้แล่นยื่นให้เล็กๆน้อยๆเนาะ
ให้ล้านช่อยเมื่อวานนี้น้อยๆหนึ่งล้านเราก็ได้
เอาให้หลานช่อย
หลานน้อย
ล้านอยู่เฮือนไม่เท่านั่นแหละใหญ่เต็มบ้าวแหละให้เรา
ลาย
อืม
เบิ่นนั่นก็ละ
เพิ่นไปใช้จ้ะตอนนี้
ไปตัดไม้ก้มนั่นแหละพอได้มีชัยพอกระเตบนี่แหละ
แซ่บ
อ้าวลูก
ตัดไม้มาตอกเฮ็ดเส้นมัน
แม่นาย
แม่น เฮ็ดเส้นเฮ็ดคือเฮ็ดทางว่าซั่นซะเนาะ
โดย
บ่ได้เปลี่ยนเลยไม้อันเทิงๆเนาะ
บ่ไอ
มันยังดีอยู่บ่บ่ได้ดอกบ่
ยังดีอยู่ไอ
แต่ว่าไฟมันอูดเลยเฮ็ดให้มันดำเนาะ
อ๋อเฮ็ดให้มันดำแน่
อ่า
นั่งลงแล้วล่ะ
ก็ดีละหม้อจะบ่กิน
หยุดก่อนโอ้หยุดก่อน
โดย โอ้ติดต่อเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่ชื่อชาติบ่มาให้
เรื่องซ่า
อันนี้ก็เว้าพื้นเงินงบประมาณก็เวลาเฮาซื้อหยังก็เฮาเบิ่งความเหมาะสมพี่น้องเนาะแต่ว่ามันบ่ได้สารแต่ว่าเฮาคิดว่าอันอื่นจำเป็นกว่าแต่ว่าเฮาก็ทำหน้าที่ดีที่สุดอยู่
โดยเพิ่นก็
เฮาก็บ่ได้อันนั้นดอกเฮาคิดว่ามันเรื่องบ่ใหญ่ปานใดเฮาก็เลยซื้อแนวอื่นมาแจกจ่ายนะพี่น้องเนาะว่า
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกเบาแต่ว่าเพิ่น
เห็นเด็กน้อยหลาย
ในความคิดเห็นของเพิ่นเนาะก็อยากให้มีศาสตร์มีหยัง
โด ยอ่า
อ่า
ก็ที่ว่าเราเห็นแบบตัวจริงอะนะก็ได้สิเกิดที่หยังก็คือทางบ่เว้าแหละ
อ่าเพราะ
โดย
เนาะที่ว่าจำเป็นกว่าหั้นนะ
ว่าเฮา เฮาได้เห็นเด็กน้อยเขาย่างตามเดินบ้านหาบน้ำหาบในมาเขา
บ่ได้ใส่เกิบบ่
บ่ได้ใช้เกิบ
โอ้
นะก็เลยคิดว่าตัวนั้นน่ะมันจำเป็นกว่านะ
เนาะ แม่นแม่นๆๆ
ก็เลยได้ซื้อเอาเงินส่วนนั้นน่ะไปซื้อเกิบในมื้อนั้นน่ะแล้วก็ซื้อมีซื้อหยังนั่นล่ะเกิบมันก็แพงเนาะ
แม่น แม่นแพงบ่
แพง
คือขายจ้ะ
เฮ้ย
ไร
โอเคมีมุกมุมมองตลกเนาะฮะ
ตายจากหัว
เอาเข้าเรื่องเลยบ่ว่ายังบ่ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนกันนะกระดอเนาะอ๋อเพิ่นเฮ็ดได้จักมื้อแล้วนี่
เฮ็ดเมื่อวานนี่
เฮ็ดพอมื้อวานนี้
อืม
โอ้ก็ถือว่าทำนี่แล้วบ่บอสเฮ็ดมื้อวานนี้
อ๋อโดย
เฮ็ดกับหลานสองคน
พอมื้อนั้นไป เขาเผาป่าแล้วไปเบิ่งไผมื้อนั้น
บ่ได้ช่วย อ๋อ
บ่ได้เฮ็ดมื้ออ้ายมาจ่ายนั่นล่ะ
อืม
เรามาค่ำมื้อนั้น
อาๆ
เพิ่นม้างเฮือนม้างชานแล้วแล้วเพิ่นเบิ่งว่าอันใดพอเสริมแล้วเพิ่นไปตัดมา
อา
แม่นน่ะ
อ๋อเพิ่นไปแต่เช้า
แบบว่าเรื่องราวของอันนั้นก็คือเพิ่นกองไม้ไว้แล้วแล้วไฟไหม้ไหม้เพิ่นตอนนี้
ไป
อยู่นาได
เทื่อละนิดเทื่อละน้อยเอ้าอ้าย
โดยเกิดเหตุด่วน
เกิดเหตุด่วนไฟไหม้
อ๋อ
ไฟไหม้บ่
ตัดไม้ไว้แล้ว
ตัดไม้แบบนี้แหละไม้เช็ดแบบนี้แหละไปทากเอา
ไปถากเอา
ได้ดอก แม่นได้ดอกชิบอัน
สิบอัน
ไม้แบบนี้แหละไม้เขาร่อนเขาเล่นนี่
อ๋อเป็นไม้ไผ่ไม้อันนี้บ่
บ่นะไม้แบบนี้แหละแต่มันบ้างอ้ายเอ้ยมันบ้างไม้เช็ดเขานั่นนะ
อ๋อไม้เส้นนี้ อา อาโดยๆๆๆๆ
แล้วละไผไม้ทิ้งหมด
แม่นไอเราบ่ได้ไปเผากลางคืนนั่นเราก็มาเบิ่งหาอยู่หากินให้เฮาแน่การเขียดการปลาแน่
อ่า ตัดเพื่อสิได้เนาะเป็นตาอีตนเราเนาะ
แม่
ตัดไว้แล้วก็นั่นไฟมาใหม่อีก
แม่นๆๆ ว่าซั่นซะพี่น้องเนาะลูกเลาก็นอนป๊าพุ่นเดะ อานอนหลับดีพี่น้องเนาะเป็นคนรู้อยู่พี่น้องผู้ผู้ดีของแม่ของพ่อ
เป็นเป็นอาทิตย์หนึงแล้วบ่จักว่าแพทย์บ่ได้มานำทีมงาน
บ่แพทย์เจ้าคาเวียกบ่สำบายบ่
แม่น แม่นก็บ่สบายในกระตนกระโตเล็กน้อยก็ยากในเรือนในชานเวียกอิหยังนี่แหละเราก็บ่ได้ออกมานำทีมงานพี่น้องเนาะ
อ๋อ แล้วอันถามเรื่องเฮือนแล้วกันอันแล้วหลังใหญ่นี่แล้วสิให้ไผมาซอยบาด
อา
ให้ล้านนั่นแหละพึ่งเร่งเขาเมื่อวานนี่เขาชื่อเอ็มร้อยให้เราแน่เอาเงินให้แน่สิบชาวพันนี่แหละ
อ๋อ
ช่วยกันเขาอะ
หาหลานเนาะ
แม่น
หาหลาน
พึ่งเร่งล้านนั่นแหละลุงก็เขาครอบครัวเขาก็บ่อยากพึ่งเราปานใดเฮาก็ได้
แล้วก็ยากเนาะ
แม่น
อ๋อ
เราเป็นอ้ายแล้วเฮาขี้คร้านลำไรนำเรา
โดยโดย
แม่ ลาวก็ยากลูกยากเต้าเนาะ
แม่นยากลูกรักเต้าเขา
ลูกลาวก็แปดเก้าคนเนาะ
แม่นพึ่งล้านนี่แหละได้ล้านนี่แหละแห่งล้าน
บ่แม่นว่าเลาบ่อยากช่วยเดะทางลุงก็ได้
เออ
แต่ว่า
อยากช่วยทั้งมวลแต่มันยาก
เห็นยากเวียกยากงานแหละทางอ่า
อืม
เพิ่นละ
น้องเนาะทางบ่าวหวังนี่ก็บ่อยากรบกวนเนาะ
แม่นอ้าย
บ่อยากไปหาเลาว่าซั่นซะบ่ได้เว้ากับเลา
เออพึ่งเลงล้านนี่แหละ
แม่นเกรงใจว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยก็เลยหาหลานเฮ็ดช่วย
บ่แม่นบ่อยากเฮ็ดอ้ายก็เฮ็ดได้ช่ำได้ก็เทื่อละนิดเทื่อละน้อยเอ้าผู้เดียวเฮ็ด
แม่นเราก็แล่นเฮ็ดแหละเนาะ
แม่นเขามาช่วยแล้วก็ต้องทำต้องเฮ็ดต้องช่างนี่แหละได้เมื่อใดเอาช่ำนั้นเฮาก็เราก็ไปหาอยู่หากินแน่หาเงินหาคำแน่พอได้
อาพี่น้องเอ้ย โดย
ฮะ
ซื้อยาสูบยาหยังบ่แม่นว่าอยากเฮ็ดหมดมือหมดมือก็บ่ได้ละให้เด็ดฮ้อนนี่ช่างนี่
โดย
แม่น
พักก่อนอะเมื่อวานนี่ก็เฮ็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหาตัดไม้นี่
โอ้มัน บ่แม่นช่วงหน้าฝนปานใดเนาะ
แม่น
คัน
บ่แม่นว่าเฮาบ่อยากเฮ็ดอ้ายอยากเฮ็ดเฮาก็เขามาจ่ายให้เลย
ก็คือได้สังกะสีมาทางเรือนครัวนี่แล้วพอเนาะแต่ว่าที่เหลือสิไปใช้ทางไหนบัดนี้
พอแล้วเหลือแต่ ใช้ทางนี้ล่ะลงไหม
แต่หลังคาใหญ่
อ๋อหลังคาใหญ่
คันมันบ่พอแล้วก็ยา
รั่วบ่นี่
เพราะว่าเพิ่น
อืม
อ๋อหลังคาอันนี้หลังคาใหม่หลังคาใหญ่นี่ก็รั่วเนาะ
โดย
ตัวใดรั่วก็รื้อออกเนาะ
แม่น
ภายใดรั่วหั้นแหละ
ตัวใดใช้ได้ก็
แม่น
ใช้อีกอ้าย
ใช้ได้เราก็ใช้ไปก่อน
แม่น
หรือว่าเรามีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดไปต่ออีกเนาะอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพอมีไม้มีตอกก็พอเฮ็ดอีกก็เฮ็ดนะ
เฮ็ดเป็นเนาะ
ลูกเต้าก็หลายคนว่าซั่นซะ
ลาวก็ได้เฮ็ดเองก็เป็นเนาะ
เราขึ้นตอกมีแต่ล้านนั่นแหละเอายอชาชีให้เฮาแล้วบ่เป็นไอ้ลูกเชลเชล
แม่น อ๋อ
อีกจะหน่อยไม้ตกใช้หัวเลยลำบากอีกมีแต่เฮาเก็บไม้แป้นั่นแหละกองช่อยเราเมื่อวานนี้
โดย
ย่านเด็กน้อยเหยียบตะปูนั่นแหละเอาไม้นั่นมันตอกตะปูได้ไอ้
แม่นอยู่พี่น้อยเนาะต้องเข้าใจนำคือกันนี่ก็ได้เนาะ แต่ว่ามันน่าจะลดใจบนว่าไผมาใหม่ช่ำกองไว้แล้วหั้นนะ
ไม่ไม่แล้วก็
ไผนี่ไผลามมาจากป่าบ่หรือว่าคนจูด
แม่นเขาเผานี่แหละเผากูปีแล้วไอ้
ไก่
อ๋อเผาป่าว่าซั่นซะ
ไก่ก็เลยจากนี้ไปนะ
โอ้ไกลเติบละไอ้
ประมาณจักกิโลเมตร
ทางบ้านโคกพุ่น สองโลปลายนี่แหละ
สองโลปลาย
แม่นสองลักนี่แหละ
ขี่รถเข้าขี่รถไปได้บ่
เออไปได้ดอทางก็บ่ยากปานใดนะไปทางพุ่นนะทาง
บ่จัก
ทางก็บ่ยากปานใดเนาะ
บ้านโคก
ก็แต่ว่าบ่มีผู้พาไปเนาะ
แม่น
ไม่กาอันนั้นบ่เพิ่นแบกมาบ่หรือว่าเอารถ
อืม
ไม่ก็เบรกมาแหละเถอะอันหนึ่งช่องอันคือเมื่อวานนี่เบรกมาใช้ตัวนี้
ไป แบกย่างมา
เบรกยางลัดทุ่งมานี่แหละ
อ๋อมาว่าซั่นซะ
อดเอาเนาะลูกใหญ่ซะก่อนเนาะ
บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็
อาศัยความ
ซื้อซอย
ดอ้าย
พยายามแหละเนาะ
ไป
โดย
อดพยายามก้าวอดก้าวนี้ก็สิได้ตอนทำ
แค่จะบ่เกะทานเนาะ
พอได้เฮ็ด
การงานซะเนาะ
อ่า
ป้อนข้าวตอนเช้าบ่
แม่นป้อนเลยได้อ้าย
บ่
เป็นได
ป้อนคาบเดียวบ่
ตอนเช้าตอนเย็นเฮาป้อน
ตอนเช้าตอนเย็นตอนเช้าตอนแลง
อ้ายเอามาให้ก็เฮายังบ่เกะแกะอยู่ตรงนี้ยังบ่หมดอยู่
เอ่อเพิ่นกินได้บ่ข้าวอันที่บ่วัดซื้อมาให้นั่นน่ะ
ยังบ่ได้แกะได้อ้ายนี่ยังบ่หมด
ก็กินได้ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเพิ่นกินได้ เบอร์สองก็กินได้กัน
เพราะว่า
เบอร์หนึ่งนี่มันสิป่นง่าย
เพราะว่าสำหรับคนเกิดเดือนหนึ่ง
มันสิ แม่น
เดือนได้หนึ่งเดือน
แม่น
แลกเกิดแลกเกิด
สองเดือน
ก็คือนมคือกันถ้ามันเป็นเบอร์คือกันเนาะพอแผ่นเนาะพอพอบ่แพทย์นี่บ่ฮู้เนาะไอ้บอสเราคือว่าแล้วเราบ่ทันมีเมีย
แม่น
<laughs> หยอกว่าบอสอยู่หั่นแท้นี่
โสดเด้บ่บ่
ว้าว
เอาหยอกเด้อพี่น้องเนาะที่จริงเราก็
บ่ว่าเนาะก็ ที่จริงแล้วลูกก็สองแล้วเนาะ
ลูกสองแล้วแล้ว
อืม
เอาหยอกเพื่อน
แต่หยอกบ่เบิดพวกนี้ <laughs> ทีมงานเรานี่เนาะ
แม่น
ชาวโรจนะนี่เสียใจบ่ไฟใหม่ไหมนี่
โอ้เสียใจละอ้ายเก็บมาไว้แล้ว
เสียใจแล้วหนู
บ่แม่นอ้ายข้อยเก็บมาห้ามมาก็หนักเติบ
แม่นแล้ว
โยคนเฮาได้ลงทุนไปแล้วมันใหม่ที่ละล่าเนาะ
แม่น
มันก็ด่วนไปแล้วแบบนี้เนาะ
ไว้ตั้งใจไว้เฮ็ดไว้แล้วแล้ว
เมื่อยพอสมควรอยู่แล้วนี่ทางเนาะเพื่อไป
แม่น
โอ้เมื่อย
ตัดไม้มาใหม่อีกเนาะ
ตัดมาแล้วบ่ได้บ่พอนะแล้วถากแม่นบ่
แม่นต้องทากเอามันบ่แม่น
อา ต้องถากเพื่อถากเพื่อเหลานะว่าง่ายๆซะเพื่อเฮ็ดให้มันสิแปรรูปเพื่อสิมาอั่น
ไม้แบบนี้ได้ต้องทากนะ ไปหาเก็บบ่อนเขาปาดนั่น
เป็นไม้อันนี้เราได้
เรือนได้เนาะ
แหละปาดเขาปาด
แม่น
ตัวใดบ่งามก็เขาทิ่มเก็บเอาต้องทากเอามีดทากเอา
อยู่ในโรงงานบ่
ซานก็เฮ็ดได้จังกล้าย่างไปอะนะ
บ่ได้ตาม ป่านี่แหละ
อ๋อตามป่า
บ่ย้านมันหักบ่เนาะ
อันนั้นละเฮาเอาม้างตัวนี้ออกแล้วอยากเฮ็ดตัวนี้อีกเฮาก็ไปหาเก็บไม้มาใช้ตัวนี้อีก
จักหน่อยลูกเต้าย่างไปแล้วตกเนาะลำบากกันอีกแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น มันหนักย้อนน้ำนี่แหละ
ได้ก็เฮ็ดไปอีกเนาะ
อืม
ขึ้นพอแล้วทางแม่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเนาะหยังลูกแต่เต้าว่าซั่นซะมีแต่ลูกแต่ผัวล่ะ
แม่นนะ
นั่นบ่
ได้ใช้ลูกได้ใช้ผัวให้ลูกเมื่อเช้านี้ก็ตักน้ำเต็มนั่นเต็มนี่
ลูกน้อยสองคนนั่นเลย
อ๋อก่อนเพิ่นสิไปเวียกนะ
แม่น
บ่ลูกเพิ่น
แม่น
โอ้
ลูกเล่าลูกเฮานี่แหละ
ผู้ฮะ
ลูกได้หา
ลูกเจ้า
ลูก
แม่น
ผู้
น้อยๆเด้
ช่องคนแน่น่ะแม่น
น้อยๆนะ โอ้
ไปอยากเบิ่ง
แผนนึกว่าเป็นผัวของเรา
นั่นบ่
ตักน้ำตักในไว้แล้วจั่งไปเวียกอะนะพี่น้องแค่เป็นลูกเนาะแต่ว่าเป็นเป็นเวียกเป็นงานแล้วเพิ่นก็
ผัวก็ช่อยทะม่วนผัวนะ บางเทื่อก็เล่าช่อยตักน้ำตักใน
อ๋อ
คุณลุงไปใช้อ๋อเพิ่นไปนั่งดินอยู่
นั่น
โดยเพิ่นนั่งสะห่มสุดยอดเลย
บ่ง่าย บ่ง่ายปานใดเนาะ
บ่ง่ายเด้อ
ว่าสิเฮ็ดหยังออกมาได้เนาะ
แม่น
ทีแรกทีมงานเราคิดว่าสิ
อยากเฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบาดเดียวเลยเฮ็ดบ่ได้อ้าย
ง่ายแล้วบ่ง่ายปานใดเนาะแล้วโครงการเพิ่นในมื้อใดเพิ่นสิมางสังกะสีเรือนใหญ่ลง
ตอนเย็นนี่แหละ
ตอนเย็นนี้
มื้อแลง
พร้อมกันเฮ็ดนี่แหละ
มื้อแลง
ถ้าว่าแดดอ่อนก่อนเนาะ
แม่นแดดมันร้อนนักแล้วก็บ่เป็นเฮ็ดให้ม่วน
เอาข้างๆน่ะเด้พากระจาดข้างๆบ่บ่ข้างก่อนบ่
อันนั้นตอกก็เลยอีกจักหน่อยเฮาบ่ได้นอนเด้
อ๋อแม่นต้องเข้าก่อนเข้าพาเข้าหยังตัวนั้นทางนั้น
แม่น ต้องตอกก่อนคัน คันมันค่ำก่อนมื้ออื่นพุ่นแหละจึงตอกมางออกอีก
อา แม่น
ต้องเฮ็ดก่อนอีกจักหน่อยเฮาบ่ได้นอนอีก
แม่นๆๆๆมันรั่วหลายบ่แท้สังกะสี
คือเมื่อวานนี้นะเฮาว่าม้างอันนี้ โอ้มันชาตินั่นอ้ายบ่อนกลางนี่ก็หัว
อ๋อ
เป็นน้ำลบอะไรกันเนาะ
เป็นนำลบเราต้องลบใหม่เดะพอแพทย์ว่า
ได้ชื่อลบมาเลย
อืม เออให้ลบ
พอแพทย์เป็นช่างว่าเจ้าคอยสิท่าเจ้าขึ้นหลังคานี่
บ่บ่เป็น
เป็นสร้างเฮ็ดนะ
สร้างเฮ็ดนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
ช่างมันมางนี่พอได้เนาะ
แม่นสร้างไม้สร้างเฮ็ดได้
คันมีเวลา เนาะ
น่าเศร้าใจแต่น้ำชาวรจนาเรื่องไพ่ใหม่ไหมเพิ่นละเนาะ
เจ้าก็ได้
แม่น
โดย
ว่าโอ้เพิ่นคือสิต้นบ่
แม่นแล้ว
สน
เพื่อเฮาสมมุติว่าเฮานี่ได้เข้ามาแล้วอยู่หน้านี่มากองไว้แล้วไพ่ใหม่เปรียบซ้ำนั้นเลยเพราะว่าสิ่งที่เราไปเก็บมาจากว่างเขาเลื่อยแบบหลังเต้าเศษหลังเต้ามาแล้วมาถากได้
แม่น แม่นล้างเตานั่นแหละ
เพิ่นก็เตรียมไว้แล้ว
เออแล้วมากองไว้ว่าสิไว้แบ่งเอาแล้วผัดไผ่น่ะลามมาใหม่ของเราความหมายนะบ่แม่นได้ไม้ไปตัดเอาไม้กลมนะมันง่ายแบบนั้น
แม่นแม่นมัน
อันนี้
แม่น
ง่าย
เพื่อไปไปเก็บเอาเนาะ
ไม้ล้างเตาอ้ายต้องมาทากออกอีก
ก็เลยสงสารตอนนี้
สงสารแรงพี่น้อง
เกิดเรื่องจนได้เนาะ
เกิดเรื่องจนได้เรื่องนี้ก็ได้
แม่น
ไฟไหม้
อืมแต่
เนาะ
อย่างด่วนเลยไหม้แต่โดนบ่
เนาะ
ไม่เมื่อเฮาบอกอ้ายนั่นแหละเมื่ออ้ายเอาชูชีมาส่งแม่น
เมื่อว่า ไฟไหม้ลามป่านั่นบ่
แม่น
ไปก็บ่ทันเนาะ
บ่ทันแล้วเรามากลางคืนเลย
แล้ว นำตัว ผู้จูดทันบ่ ป่า
จักแล้วเฮาก็บ่ฮู้จักทั้งหมดเขาจูดกูปีนะ
เว้าง่ายๆมันฮอดฤดูปล่อยไผบ่บ่เด้
อ้อแม่น่
แม น
เขาเผากูปี
แล้วมันเป็นอันธรรมชาติของ
ของบ้าน
มันเป็นธรรมชาติพี่น้องเนาะ
เนาะ
เป็นธรรม
เนาะ
เออ
ก็บ่ว่ากันเนาะเพราะว่าเฮาเฮาบ่ฮู้ว่าไผจูดเพิ่นก็บ่ได้มีเจตนาจูดของเฮา
เนาะ
แม่น
ไว้เอาผิดไผบ่ได้เนาะ
แม่นแล้วก็บ่ต้องเอาผิดไผดอก เพราะว่ามันลาม
เนาะ
เพราะว่ามันลามเด้เนาะ
แม่น
เนาะ
ก็ยังดีเด้มันบ่ไหม้เถียงเฮาน่ะ
แม่นอ้าย
ยังมีความโชคดีอยู่เพราะว่าไผมันแฮงแม่นบ่
ไปมื้อนั้นน่ะเราไปเผาอยู่แล้ว
แม่น เผาหมดมือเลยมื้อนั้นไข่มดแดงก็บ่ได้กินมื้อนั้นบ่ได้เย่
แล้ว แล้วเราพระ
อันเจ้าคือบ่อันนั้นให้เรา กวาดหรือว่าแกวดอันใบตองออกแล้วก็วางไว้อะนะ
กวดแล้วมื้อนั้นกวด เข้มหน้าเฉยเข้มเพียงหน้าเฉยก็บ่คิดว่ามันจะไหม้อันนั้นไหม้
อ๋อ
ว่าบ่จักซ่องหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
รถกายทาง
บ่บอสเห็นรถบ่
ย้าน ย้านรถเหี่ยเนาะบ่เนาะ
แม่
สำ
เพราะว่ารถเราจอดอยู่พุ่นเด้
โอ้สำลูกเบาลิบ่บอส มักเบิ่งรถ
ตลกอยู่ซั่นเนาะ
แม่น
โคตรกลัวบ่ได้บ่บ่
เอาก็บ่เป็นหยังเนาะมี
อืม
เนาะหยอกกันเนาะ
แต่ว่าเริ่มต้นหาไม้ใหม่เนาะ
แม่น
หาไม้ใหม่เดี๋ยวถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีได้สนับสนุนมาอีกเฮาก็สิซื้อสารมาให้อีกบัดนี้เนาะเพราะ
แม่นได้แล้ว
แม่น
ว่า
ผืนหนึ่ง
แต่ว่าที่จำเป็นหลักๆก็แค่ตอนนี้
แม่น
สมมุติว่าเจ้าแบบว่า อ่าแบบว่าอยากได้สิ่งที่จำเป็นสมมุติว่าผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นให้ได้นี่เจ้าอยากได้หยัง
อยากได้บ่อยากได้น้ำ
ได้
จะได้น้ำบาดาลบ่
แม่นเป็นของเฮาเองใครได้ชูบปลูกผักปลูกหญ้าจึงได้
อ๋อ
อ๋อ
รถเป็นของเฮาเอง
อ๋ออยากได้น้ำบาดาลพี่น้องเนาะ
อืม
มีเหตุผลเนาะ
แม่น
อ้ายเวียงก็อยากชื่อเม็ดผักมาให้อะเฮาก็บอกให้ผัวตัดไม้เฮ็ดลักลัวแน่เราว่าเฮ็ดอันนี้ให้แล้วก่อนว่ามันหลายอย่างว่ะ
โย เว้าง่ายๆชาวรจ่นะ
แม น
แม่น
เฮ็ดสวนผักคันเฮาเฮ็ดใหญ่บ่มีน้ำก็รดบ่กุ้มอยู่ดี
เฮ็ดเทื่อละอย่างเทื่อละอย่าง แม่น
แม่น
ไปหามาอยู่ไกลบ่ว่าได้ฮอดบ่สองหาบ
อ้าย
เนาะหรือว่าแพทย์
แม่น
แฮงแข็งแรงบ่
บ่ได้คือกันบ่ก็ได้เราไปสูบเอาน้ำไกลๆหามา
อยากได้น้ำนี่แหละสำคัญที่สุดเฮาก็ได้
เออขนาดเฮือน ให้เฮาเนาะได้อันหดเป่งหดรถยังบ่มีผักหลายเนาะยังพอจะได้กิน
แม่น ปลูกพอได้กิน
อยู่พี่ถ้าเจาะน้ำนี่ต้อง
ในเรือนในบ้าน
ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูงเพราะว่าเขารถเขาเจ้าก็ไกลอีกแล้วบัดน้ำเขาก็ต้องได้จ้างเขาแก้มาอีก
แม่น
อื
แม่นแม่นแม่น
ม
ว่ามันบ่มีน้ำอยู่แล้วเด้
ค่อนข้างจะยากเติบอยู่เนาะ
โดย
พอนี่
ซื้อเอาเป็นถังน้ำก็ได้เนาะ
แม่น
พันลิตรนะเขาแก้มาให้นะเท่าใดเท่าใดแบบนี้ได้
คิดค่าน้ำมันให้เขาพร้อมบ่
ครบ
หลายอันเนาะ
แม่นฉันก็หลายๆคนก็ได้น้ำแล้วนอกจากสร้างโครงการ
จ้างค่ารถเขาพร้อมบ่
ของรัฐ แม่น
น่าสิได้ดอกเนาะ
โดยต้อง
เพราะว่ามันสูงอะเลย
ก็ แม่นบางทีก็อาจจะบ่แน่เนาะ
หรือ หรือบ่แน่บ่ อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็
ก็
ช่วยก็มีหั้นนะ ก็ได้
บ่เป็นหยังเนาะเราเคยอยู่มานี่ก็หลายปีแล้วแม่นบ่
แม่นแต่ว่าอันนั้นก็สู้ต่อไปเนาะทางสาวรจนาก็ได้
บ่สู้ต่อไป
เผื่อมีบุญกับเพิ่นก็เอาเฮ็ดให้ก็มี
แม่น เพิ่นเพื่อมีบุญวาสนาว่าซั้นซะพี่น้องเนาะ
เนาะว่าจั่งใดทีมงานเรา
ร่วม
มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้คือเก่าล่ะเรื่องที่มันไฟไหม้แล้วก็ตัวใดเอาทันก็เอาเนาะ
ไฟไหม้ไป
แม่น
ตัวที่บ่ได้ทันก็อันนั้นบ่เป็นหยังทีม
เนาะ
แม่นแม่น
งานเฮาก็สิแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมยามเบิ่งเรื่อยๆแหละ
แม่น
เนาะว่าขาดเรืออีหยังแล้วก็สินำเสนอผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นไปว่าเพิ่นพอช่วยตัวใดได้เพิ่นก็ช่วยเต็มกำลังเพิ่นคือกัน
แม่น
มา
เพิ่นก็
เพิ่นก็ช่วยเต็มที่เต็มกำลังเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเพิ่นเพิ่นบ่ได้ป้าได้ถิ่มดอก
เกิดแต่ไฟไหม้เนาะเพราะว่าเ
แม่น
โดย
ครื่องมันได้กะเกียมแล้วพัดอันไหม้ทิ่มนะพ่อแพทย์เจ้าบ่เสียดายบ่เป็นเจ้าสิให้แล้วเนาะ
แม่น
เอ้าบัดนี้
เนี่ยเขาแล้วเนาะ
จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเพิ่นคือเก่าเนาะ
แม่น
มีแต่ว่าตั้งใจเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันใหญ่เรื่องลูกเรื่องหลานก็
มีแต่ว่าอัน
โดย
พอก่อนเนาะ
โน
แม่น ก็นี่ก็บ่แบบว่าคุมไว้ก่อนเนาะ
แม่นต้องคุมคุมไว้ก่อนพี่น้อง
เออ
แม่นต้องคุม
เอ้ยเนาะรอข้าวน้อยนี่ได้จักปีหนึงก่อนจังคล่องท้องอีก <laughs> เว้าหยอกเด้อ <laughs> เอาโอเคเด้อ
ว่าโอแล้วเป็นคนตลกนะบ่รจนาเอ้ย
โดยโดย เอ้าสบายดีเนาะ
สบายดี
เด้อ
สบาย
ยายสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องวัดสุขุสุคนวัดสมองสุบอนเนาะพี่น้องโอเค
เพิ่น อ่า
อ่ะสบายดีแล้วกินนี่
เออ
โดย
อ๋ออ่ะสบายดีนี่
ขอไหม โดยสบายดี
โดยสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากช่องพ่อน้องแฝดนำเว้าอีหลีเด้อ
เนาะ มีแต่ว่าทางทีมงาน
เลย
ทางทีมงานเราก็สิเข้ามาอัปเดตเรื่อยๆมาเยี่ยมยามเพิ่นดูอยู่ช่วง
อย่าทิ่มอย่าป้าเพิ่นใด
บ่ทิ่มว่า
โดย
สาว
นี่เป็นหยังสาเหตุจังบ่ได้มาเพราะว่าอัน
ภารกิจเนาะ
มีภารกิจเด้เมื่อวานนี่เนาะ
แม่นบ่บ่บ่ได้อยากถิ้มอยากปะอยู่นี่น่ะ ขึ้นมาเขตนี้มันไกลเพิ่นว่า
เลย
แต่ว่า
เออ
บ่ได้ค่อยมานะ มาก็เพิ่นก็อยาก อั่น หามีตูบมีหยังเพิ่นก็อยากพักอยู่พี้ก่อนนะ อยากฮุบเสื้อผ้านะ
เออเพิ่นมีแล้วเพิ่นสิไปพักอยู่หั่นเผลอเผลอแซ่บเพิ่นว่านะ
อ๋อ
นี่
เอาโอเคบัดนี้เนาะสบายดีทีมงานสบายดีก่อน
บอกบอกว่าเป็นบ่วัดวัดทางไปสบายสบายดี
เออสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง